ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้ยนะครับวันนี้เกม Minecraft นั่นเองนะกับการโปรโมทเซิร์ฟ Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้เลยนะก็เป็นเซิร์ฟแนว Survival นะครับก็เข้าได้แค่เวอร์ชันเดียวนะฮะก็คือ หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง เท่านั้นนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามีคนอยู่ในเซิร์ฟนะฮะประมาณสิบคนแน่โอ้เยอะนะโอเคแล้วก็รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นะครับรองรับได้ถึงประมาณเกือบร้อยคนเลย แล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจเซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถเข้าไปกันได้นะฮะโอเคส่วนข้อมูล ไอ พี ต่างๆนะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฝากด้วยกันนะครับโอเคเพื่อเป็นการเป็นเสียเวลานะฮะแล้วก็ทำการกดจอยเข้าไปในเซิร์ฟเลยนะครับปึ๊บ โอเคครับพอเราเข้ามานะเราก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ทำการขอไปล็อกอินก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะพี่ก็ได้ทำการล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคพอเราเข้ามานะฮะจุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแต่ทำไมมันไม่เกิดในน้ำวะเออนะครับตรงนี้เขาก็มีอ่าวิธีการสมัครด้วยนะครับอะไรเนี่ยเอาเอามีคนมาบังพอดีเลยโอ้โหกำลังจะอ่านเลยนะครับ โอเคนี่ไงวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการล็อกอินนะครับโอ้เป็นเซิร์ฟแนว Survival นะฮะ spawn สวยมากนะครับ โอเคอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีนะครับโอเคด้านขวาก็จะมี status บอกด้วยนะครับมีชื่อมียศนะมีเงินนะครับความ lag นะฮะมีอ่าพวก พี วี พี นะครับเราฆ่าได้เท่าไหร่เราตายได้เท่าไหร่นะเลเวลนะครับ โอ้ตอนนี้ก็มีคนในเซิร์ฟอยู่นะฮะ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็น เอ็น พี ซี อ่า Radio ก็คือแบบว่าเปิดเพลงฟังได้นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นตลาดโลกออนไลน์นะครับโอเคตลาดโลกออนไลน์เขาก็จะมีคำสั่งบอกด้วยนะครับตรงนี้ก็มีเงินในเกมนะครับว่ามีใครเยอะสูงสุดนะฮะอุ้ยคนแรกนี่คือเท่าไหร่เนี่ยโอ้น่าจะเยอะนะครับประมาณห้าล้านกว่าเลยหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงนี้มีอันดับหนึ่งนะฮะเติมเงินนะครับชื่อนี่แล้วก็จำนวนเงินที่เขา donate นะเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นคำสั่งสร้างแก๊งนะฮะโอเคเสียเงินด้วยนะประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับในการสร้างแก๊งนะฮะ อุ้ยคนนี้มีเอฟเฟกต์บนรูปอ่าหัวใจด้วยโคตรเท่เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ โอเคนี่เลยนะครับอย่างเช่นเราจะซื้อแกะดีไหมราคาประมาณอ่า หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้เป็นคำสั่งเบื้องต้นนะครับ โอเคโอ้โหลาอันนี้คือลาใช่ไหมเนี่ยโอ้ตัวเล็กจังนะครับอันนี้เป็นเลือกสัตว์เลี้ยงในช่องนะครับคือยังไงอ่ะ อ๋อโอเคตอนนี้เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย ชวนเพื่อนมาเล่นกันอ่ารับเลยคืออะไรอ่ะน่าจะเป็นพวกกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ต่างๆนะครับโอเคต่อไปแล้วก็อันนี้ไปเลยวะอันนี้ไม่แจกของฟรีนะครับคืออะไรวะขอเดินเข้าไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้คืออ่าอ๋อจุด warp นะครับมีโลกสร้างบ้านหนึ่งนะครับเอ้า <laughs> warp มาเฉยเลยกดผิดกดผิดโอเคแล้วก็พิมพ์ทับอ่ากลับไปที่ spawn ใหม่นะครับ ปึ๊บ โอเคตอนนี้พี่ก็กลับ warp มาใหม่แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยว warp แล้วก็ค่อยไปดูทีหลังละกันเนาะ โอเคด้านนี้น่าจะเป็นของแจกฟรีนะครับโอ้โห ตกแต่งสวยงามมากนะครับตรงนี้ก็จะมีอ่า เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะครับน่าจะเป็น quest นะครับก็นี่ไงตกปลานะครับ โอเคอันนี้เป็นบัตรออนไลน์แลกปีกนะครับบัตรออนไลน์แลกปีกก็คือปีกนี้นั่นเองนะครับ โอ้ตรงนี้มีให้แบบกระโดดด้วยนะครับนี่นี่อุ้ยตกน้ำเลย <laughs> โอ้โหไม่ได้เล่น Minecraft นานนะฮะ โอ้กระโดดไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเลือกเพศนะมีเพศชายเพศหญิงนะฮะแล้วก็ไม่ระบุนะครับแล้วก็ทอมตุ๊ดนะฮะแล้วก็เลือกเพศชายไปนะครับนี่เลยก็จะขึ้นมาอยู่หน้าชื่อเรานะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฉายานะครับ โอเคฉายาฟรีก็จะอยู่ข้างบนนะฮะส่วนเสียตังก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ โอเคมีสายเปย์แล้วก็พ่อรวยนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็เอาเป็นพ่อค้าละกันนะครับนี่เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งแต่งงานแมรี่นั่นเองนะครับโอเคถ้าหากว่าใครอยากแต่งงานก็มาใช้คำสั่งตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเลยนะครับตรงนี้โอ้โห คือไรเนี่ยนะฮะ โอเคตรงนี้ก็มี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ด้วยนะครับเอ้า อันนี้คือมีหนึ่ง quest ใหม่รอคุณอยู่นะครับอ๋อน่าจะเป็น quest นะครับโอเคเรา warp มาทำ quest เฉยเลยนะครับ โอเคก็จะมีจุดทำ quest อยู่นะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็ทำการกลับไปที่ spawn ใหม่นะครับอีกรอบหนึ่ง โอเคแล้วก็กลับไปจุดตลาดเหมือนเดิมนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นจุดทำ quest ต่างๆนะครับ โอเคก็จะมีแลกดาบนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ยรองเท้าเหรอ โอเคนี่เลยนะครับ โอเคด้านหลังนี้ก็ในต้นไม้นะครับมีอีเวนต์ให้ทำด้วยนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับจุดทำ quest ต่างๆนะครับก็สามารถมาทำได้นะครับแล้วก็จุด donate นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูด้วยนะครับตรงนี้มีแลกของนะฮะแล้วก็นำไปแลกตรงนั้นนั่นเองนะครับอันนี้เขาบอกว่าอยากซ่อมของก็มาดิครับ โอเคซ่อมของนะครับในมือแค่อันเดียวนะก็เสียประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าหากว่าซ่อมทั้งตัวนี้แปดร้อยบาทนะฮะ โอเคตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มหิวแล้วโอเคแล้วก็ขอกินก่อนงำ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  เออแล้วก็ของฟรีนะครับถ้าจำไม่ผิดตรงนี้เขาบอกว่าไม่แจกของฟรีนะครับนะก็เป็นเซิร์ฟแนว Survival นะฮะ โอเคจุด donate ก็คือตรงนี้เลยนะครับ โอเคนี่เลยแล้วก็อ่ารู้สึกว่าเติมเงินคูณสองนะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่ง protect นะฮะถ้าหากว่าใครลืมคำสั่ง protect นะฮะก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนี่คืออะไรเนี่ย อ่า protect นะครับอ่า แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นที่ enchant นะฮะ โอเคอันนี้เป็นของโชว์อยากได้ครับเองเลยแห่นะครับคืออะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรก็จะเป็นจุดอ่า enchant ทั่วไปธรรมดานะครับนี่เลยของดีอยู่ตรงนี้นะครับนี่โอเคแล้วก็มาดูกันนี้อ่าบริการขนส่งนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงเฮ้ยโคตรเท่เลยเฮ้ย น่ารักเกินนะครับ อ่าขี่เจ้าวัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าพวกของ donate ต่างๆนะครับ นี่ของทูนะฮะโอเคแล้วก็มาแลกเป็น เสื้ออะไรอย่างนี้นะครับรองเท้าเนี่ยพี่ก็ได้มานะครับก็ทำการใส่เลย นี่โอเค อันนี้รู้สึกว่ามันสามารถยิงได้ด้วย นี่ประมาณนี้เลยนะมี cooldown นะครับต้องรอนะฮะ แล้วก็ธนู โอเคครับ ธนูนี่ยิงได้เรื่อยๆหรือเปล่าวะโอเคยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็มีอีกเหมือนกันนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าจะมีด้านซ้ายนะ speed อะไรจ้ำกระโดดสูงนะครับ แล้วก็มีดาบนะครับไอ้ดาบพวกนี้กากโอเคเดี๋ยวเราเอาไปข้างบนก่อนนะฮะ ต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูจุด warp กันนะครับ โอเค warp ทางนี้เลยโอเคแล้วก็ลงไปเลยนะครับอันนี้สร้างบ้านสร้างบ้านสองสร้างอ่าสร้างบ้านอ๋อมีแค่สอง สองทางนะครับคือสร้างบ้านหนึ่งกับสร้างบ้านสองนะครับตรงนี้มีฟาร์มของแร่นะครับแล้วก็ตี mod นะฮะแล้วก็กลับไปที่ อ่าล็อบบี้ พี วี พี นะครับตีบอสก็มีเฮ้ยไปเลยจัดเลยบอสอยู่ไหนวะ โอเคตอนนี้เราก็ warp มาตีบอสนะครับอ๋อนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยทีเดียวตายโอ้โห เอาไงเอาไงจะโผล่มาอีกเปล่าเฮ้ยไอเด็กน้อยนี่นี่นี่คือบอสนะคุณผู้ชมนะครับแต่ฝนตกว่ะเออเออเออเอาไงนี่ตายนะครับ ต่อไปแล้วก็เดี๋ยว warp ไปตี monster กันนะครับโอเคแล้วก็ warp มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงโอ้โหแมงมุมนะฮะ skeleton อ่า creeper มีเปล่าเนี่ยมีเอ้ย creeper มีนี่นี่ตายอุ้ยมีผีเปรตด้วยเออตายตายตาย โอเคมีหมูผีนรกนะฮะอืมแตกไปดิแตกไปดิโอเค รู้สึกว่าเราก็ได้เงินมาด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยเงินที่เราตีจาก monster นะครับ ตอนนี้แบบว่าของเต็มตัวเลย ตอนนี้ครับเราก็วาร์ปมาอยู่กับใครก็ไม่รู้นะฮะพี่วาร์ปมามั่วเลยนะฮะโอ้โหดูบ้านเขาดีนะฮะโอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยปราสาทนะฮะเฮ้ยครูเขาสร้างบ้านโคตรเท่เลยนะครับ ดูดิอันนี้มีปราสาทนะครับฝั่งนู้นน่าจะเป็นฟาร์มนะฮะแบ่งเป็นชั้นๆนะฮะว่าปลูกอะไรบ้างนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบ้าน อ่าของเขาอีกหลังหนึ่งนะครับโอเคก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะแต่ผมชอบปราสาทเขามากๆนะฮะเท่มากเลย โอเคครับก็เป็นกันไปครับสำหรับเซิร์ฟแนว Survival เซิร์ฟนี้นะฮะในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะก็ฝากด้วยกันนะส่วนข้อมูลต่างๆนะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะหากใครสนใจก็สามารถเข้าเล่นกันได้นะครับ โอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อพลาดสิ่งใหม่จากช่อง RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้ยไปหน้าตามดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก